นิทานเรื่องแตงโมของพ่อมดไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ไปโรงเรียนทุกวันเหมือนเด็กทั่วๆไป แต่เขาไม่ใช่เด็กๆทั่วๆไปหรอก เขาเป็นพวกมดตัวน้อยและแน่นอน พ่อกับแม่ของเขาก็เป็นพ่อมดและแม่มด ครัวของเร็กจี้ไม่เคยซื้อของใช้ พ่อกับแม่ของเขาเสกทุกอย่างขึ้นมา แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นความลับ เพื่อนบ้านจะต้องไม่รู้เรื่องนี้เป็นเด็ดขาด เร็กจี้ถูกสั่งห้ามร่ายมนต์ที่โรงเรียน เป็นพ่อมดก็ต้องมีความรู้ด้วย ลูกต้องตั้งใจเรียน เหมือนเด็กคนอื่นๆ ห้ามเสกการบ้านขึ้นมาเด็ดขาด แม่สั่ง ดูซิว่าถ้าไม่มีเวทมนต์ช่วย ลูกของพ่อเก่งแค่ไหน พ่อว่าผลการเรียนของเร็กจี้น่ะอยู่แค่ระดับปานกลาง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้ดีนั่นก็คือ การปลูกต้นไม้ ต้นไม้ที่เร็กจี้ปลูกงอกงามดี โดยที่เขาไม่ต้องใช้เวทมนต์เลย และแล้วโอกาสในการแสดงความสามารถของเขาก็มาถึง เมื่อคุณครูประกาศว่าจะจัดการแข่งขันปลูกแตงโมขึ้น เด็กๆหลายคนพรวนดินขุดหลุมแล้วหยอดเมล็ดแตงโมลงไป เมื่อขยันรดน้ำและดูแลต้นแตงโมก็เหยียดเถา มันออกไปอย่างรวดเร็ว เร็กจี้ก็ทำนั้นอย่างนั้นเหมือนกัน แต่เขามีเทคนิคพิเศษ เร็กจี้จะพูดคุยกับต้นแตงโมของเขาทุกวันอย่างสนิทสนม บางวันก็ร้องเพลงให้ฟัง ดาดาดา ต้นแตงโมของเร็กจี้เติบโตขึ้นอย่างร่าเริง เถายาวๆของมันดูอวบอ้วน แข็งแรง ไม่นานก็ออกดอก และติดผลลูกกลมเต่ง ในที่สุด งานวันเกษตรที่โรงเรียนก็มาถึง เด็กๆอุ้มแตงโมของตัวเองมาวางบนโต๊ะกันใหญ่ เด็กจี้มั่นใจเต็มที่ว่าแตงโมของเขาลูกโตที่สุด เพราะมันหนักอึ้ง แต่แล้วเมื่อวางเรียงกันบนโต๊ะ แตงโมลูกหนึ่งก็ดูเหมือนจะใหญ่กว่าของเร็กจี้นิดหน่อย เร็กจี้ใจเต้นแรง เขาไม่อยากแพ้เลย ในที่สุด เร็กจี้ก็ร่ายมนต์เบาๆ แตงโมของเร็กจี้สั่นไปมาแล้วใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ตอนนี้มันใหญ่มาก และใหญ่พอที่จะเป็นผู้ชนะได้สบายสบาย เข็มรางวัลชนะเลิศปักลงบนแตงโมลูกที่โตที่สุดของเพื่อน ตามด้วยเสียงปรบมือดังกล่าวของเด็กๆ ทั้งโรงเรียน เร็กจี้อุ้มแตงโมของเขากลับบ้าน พลางฮัมเพลงอย่างมีความสุข เร็กจี้แพ้แต่เขาก็ภูมิใจมาก ที่ปลูกแตงโมไม่ได้ได้ ลูกใหญ่เป้ง โดยไม่ได้ใช้เวทมนต์เลย และมันเกือบจะชนะเลิศแน่ เล็กจี้ผ่าแตงโมหลายผลที่เขาปลูกได้เพื่อแจกให้เพื่อนๆ และแต่ละชิ้นก็มีขนาดเท่าๆกัน เด็กๆว่าเล็กจี้ผ่าแตงโมไปกี่ผล รู้คำตอบแล้วช่วยบอกได้ไหมเด็กๆมีวิธีหาคำตอบอย่างไร